สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบอกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองไหวราคาทองออร่าก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทอง1บาทตอนนี้อยู่ที่ 28,300 บาท ทองครึ่งสลึง 3,538 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 4,038 บาท ทอง1สลึง 7,075 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,575 บาท ทอง2สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 14,150 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 14,650 บาท ทอง1บาท 28,300 บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น 28,800 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 11:40 น.ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้ง ราคาครั้งที่2ปรับบวกขึ้นมา 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ